ลุกขึ้นสาละวันลุกขึ้น ลุกขึ้นสาละวันลุกขึ้น ลุกขึ้นก่อนสาละวันเอ้ย
กำลังจะไปฉีดวัคซีน กลัวไหม
ไม่กลัวค่ะ
ไปกับคนนี้
ไม่กลัวแค่ ปวดฉี่ตลอดเวลา สู้ๆซิโนฟาร์มค่ะ
ยี่ห้ออะไร เข็มแรกไหม
เข็มแรกค่ะ
หนาซีดวันนี้ ยาก
นิดหน่อยค่ะ <laughs> ถามว่าตื่นเต้นไหม นิดหน่อยค่ะ สู้ๆค่ะ
ที่ไหน
โรงพยาบาลกรุงเทพค่ะ
กี่โมง ไม่รู้
ไม่รู้
เช้าเนาะพี่พัดเนาะ
8 โมงถึงเที่ยงไม่เขามี2 รอบ
ก็เราน่าจะทัน
8 โมง เราไปรอบเช้า
รอบเช้า อะไรนะซีโนฟาร์ม
ซีโน
รถติดมาก
โรงพยาบาลไฮโซ มีบุญนะเนี่ยได้เหยียบเขาลงโอ้ พี่เลี้ยงบอก พี่เลี้ยงบอกว่าใส่เครื่องประดับไปได้นะ <laughs> ชอบแซว
โรงพยาบาลไฮโซเลยเหรอคะพี่พัด
ไฮโซ
จริงเหรอ โอ้ยเราโชคดีจังเลยเรา
พี่เลี้ยง เห็นพี่เลี้ยงส่งมาให้ตึกแบบโอ้โห ตึกอลังการ
ฮะไม่ได้ไม่เห็น
ไม่ได้ถ่ายรูปมาให้
เฮียไม่ได้ส่งเข้ามา
โอ้แบบ ก็คือเขาบอกว่า ให้ผูกติดกันเลยนะเพราะว่าโรงพยาบาลมันใหญ่มาก กลัวเราเดินหายไปเลยอย่างนี้ไงกลัวเราหลง
เขาก็จะมีจุดของเขาอยู่แล้วนี่
จุดแต่ว่าบางทีเราเข้าไปอ่ะเราไม่
อุ๊ยไม่รู้เรื่องเลยนะเนี่ย
ก็เนี่ยเขาก็กลัวหลง
โชคดีจังเลยอ่ะได้โรงพยาบาลไฮโซด้วย
ฮะ
บนดาดฟ้ามีลานฮอด้วยเหรอคะ โอ้โห ดีจังเลยโรงพยาบาลกรุงเทพ เจ้านายเราสุดยอด สุดยอดไหม
สุดยอดค่ะ
ดีไหม
ใจดีมากค่ะ
เฮียเราเป็นกันเองมาก
ใจดีใส่ใจทุกอย่างใส่ใจเรื่องเล็กๆน้อยๆ เขาจะคอยถามคอยห่วง
แต่เขาจะตลก
ถามเมื่อวานถามตลอดเลยดู
เขาจะตลกหน่อย
ไลน์มาถามตลอดเลยว่าเออ
พร้อมไหม
ดูมีแจ้งไหมอะไรเอ่ยแบบ
พร้อมไหม
พร้อมไหมอะไร พร้อมยังอะไร
ซิโนฟาร์ม
<laughs> ที่เราฟัง
เข็มแรกค่ะ สู้ๆถามว่ากลัวไหมก็กลัวนะ
สู้ๆค่ะ นิดหน่อย
ไม่นิดหน่อยนอนไม่หลับทั้งคืนน่ะ
จริงเหรอเฮ้ย
จะนอนนอนไม่หลับคิดกังวล หนูไม่กลัวเข็มแต่ว่าหนูกลัวแบบว่าเอฟเฟกต์ที่เหมือนเขาพูดกันน่ะพี่พาร์ท
นี่ นี่หลับสบายเลยอะหลับแบบหลับสนิทเลยอะ
หนูไม่กลัวเข็มค่ะแต่ว่า สิ่งที่เขามันออกข่าวนู่นนี่นั่นหนูก็เลยแบบรู้สึกว่า ทำยังไงดีอ่ะ
เช้ากินกาแฟมาด้วย ความดันขึ้นแน่เลย
โอ้ที่จริงอะที่จริงหนูเป็นคนแบบว่าต้องกินกาแฟทุกวันนะคะพี่พัดแต่ว่า คือเมื่อวานงดตั้งแต่เมื่อวานแล้ว <laughs> กินเป็นโกโก้แทนไม่รู้ได้หรือเปล่าโกโก้
ใช่ความดันสูง ต้องนั่งรอ
ที่ตื่นเต้นสุดคือ ได้เข้าเมืองกรุงจ้า
จริงเหรอ
กลางกรุงจ้า
ทุกที่อยู่ที่ไหนมันนอกเหรอ
อยู่บ้านนอกค่ะ
นอกเมือง
ชนบทค่ะ
เราไปดูกันว่าจะเป็นยังไง
ก็ไปถามไปนอน
ถึงแล้ว
ทำไมไม่เอาโกโก้จะได้ไม่สั่น
ถึงแล้วถึงแล้วโรงพยาบาลกรุงเทพ
โอ้โหนี่หรือบางกอก มีรถกอล์ฟด้วย
เพชรบุรี ถึงแล้ว
อ๋อมันแยกตึกใช่ไหมคะ
ใจตุ๊บตุ๊บต่อมต่อม ถึงแล้วนะ
นี่ฉีดนี่หน่วยวัคซีน
ถึงแล้วนะ ตื่นเต้นไหม
เริ่ม <laughs> ตอนแรกบอกนิดหน่อย
<laughs> ตอนนี้ความดันกลับขึ้นมาเหมือนเดิม
ตอนแรกบอก ตอนนี้
ตอนนี้ความดัน
ตอนนี้ความดันจะพุ่งปี๊ด ตอนออกมาบอกนิดหน่อยตอนนี้เริ่มแล้วค่ะ ตอนนี้เริ่มตื่นเต้นแล้วค่ะ
อ๋อมีรถบริการด้วยอ่ะไฮโซจริง เราออกแบบว่าเรามาจอดรถแล้วแบบว่า
มีรถต้อนรับ
มีรถกอล์ฟที่แบบว่ารถบริการภายในโรงพยาบาลไม่ต้องเดินอะไรอย่างเงี้ยแบบ
มีรถกอล์ฟ
อำนวยความสะดวกให้เรา
สู้ดูรถแต่ละรถ
โอ้โห
เอาผาดอะไรที รถสปอร์ตนี้โอ้โห
ตื่นเต้นเจ้านายเราใจดีมาก หาโรงพยาบาลให้ได้แบบว่าสุดยอดตอนแรกไม่รู้เรื่องอะไรก็คิดว่าเออฉีดวัคซีนก็คือฉีด
เล็กซัสอย่างนี้
พอเรามาได้รู้ความหมายว่าโรงพยาบาลก็ไม่ใช่ย่อยนะ
โรงพยาบาลเนี่ยนะแค่มาล้างแผลก็เกือบ
นะ
แค่ล้างแผลอย่างเดียว
โรงพยาบาล
ไม่ต้องถ้าเกิดผ่าตัดจะเป็นแสนเป็นล้าน
โรงพยาบาลนี้ใช่ไหมพี่พัดแค่ล้างแผลเกือบหมื่น สุดยอด
โอเค ไม่มีแรงจะเดิน ตื่นเต้นโอ้ลงทางนี้ดีกว่า
โอ้ย
ตื่นเต้น
มาเด้อขวัญ ออกมาแล้วเราจะไปฉีดโรงพยาบาล อะไรนะกรุงเทพ จอดรถอยู่ ค่ะ รถคอยบรินี่ไงรถมาแล้ว เนี่ยคันนี้ได้ไหม มีรถคอยบริการ มีรถกอล์ฟ ขึ้นเลย สวัสดีค่ะ
ไปฉีดโควิดครับ
นี่มีรถบริการด้วย รถกอล์ฟ
เล็บนะคะ วันนี้เราจะมาฉีดวัคซีนนะคะโควิด-19 นะคะ ตอนนี้เริ่มตื่นเต้นแล้วนะคะ
ไม่ได้กลัวโควิดแล้วกลัวอะไรนะ กลัววัคซีน
ตอนแรกไม่ตื่นเต้นไง
ตอนแรกไม่ตื่นเต้น
ตอนนี้ความดันขึ้นนะ
ตอนนี้ความดันเริ่มรู้สึกว่าจะสูงแล้วนะคะ
เราต้องผ่อนคลาย อย่าไปคิดเยอะ
ทำใจให้สบาย
เราต้องร่าเริงเข้าไว้ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ ถูกมาก ไม่ถอดอ่ะโอ้ขอบคุณค่ะ แฟนคลับ แฟนคลับ
กด subscribe subscribe ด้วยนะคะ
วัดความดันยัง วัดความดันยัง วัดความดันยัง
แล้วค่ะ ปกติค่ะ
ได้บัตรคิวนี่ ตอนนี้เฮากำลังสิพาเขาไปฉีด ได้บัตรคิวนี่ ตื่นเต้นนะพี่น้อง ตื่นเต้นแฮงอีหลี ตื่นเต้นบ่ ตื่นเต้นบ่
หายตื่นเต้นแล้วค่ะ
เดี๋ยวเราสิเข้าไปฉีดเลยพี่น้อง แต่ก็บ่อยากถ่ายหลาย ย้านเจ้าหน้าที่เพิ่นเว้าให้หั้นนะ สิ่งที่เตรียมก็คืออันนี้ แล้วก็อันนี้พี่น้อง วัดความดันไว้แล้ว ปกติทุกอย่าง สู้ไหม หาคิว พี่น้อง ได้ยามาเบิดแล้ว ถ้าคิวเข้าไปฉีดวันนี้ สอน ตื่นเต้นบ่ ได้ยาแล้ว
ค่ะ
ได้ยาแล้วตื่นเต้นบ่
ไม่ตื่นเต้นเลย คือ แต่คือจากมือนะคะ ไม่พูดเยอะ
ได้ยาแล้วพี่น้อง เว้าดังบ่ได้เนาะ พอฉีดแล้วเพิ่นบอกว่าให้ออกไปเบิ่งอาการ 30 นาทีอยู่ข้างนอก เฮาสิไปเบิ่งนำกันว่าเป็นแนวใด
หลังฉีดไปให้สังเกตอาการเบื้องต้นนะคะ
ค่ะ
ถ้ามีอาการแน่นหน้าอก หายใจไม่อิ่ม ใจสั่น คลื่นไส้อาเจียน ชาตามร่างกาย ก็จะมีเรียกเจ้าหน้าที่ได้เลย
ขอบคุณค่ะ
อันนี้เวลาครบสังเกตอาการนะคะ 9 โมง 5 นาที
ค่ะ
ถ้าไม่มีอะไรก็กลับบ้านได้นะคะเดี๋ยวเดินออกไปเลี้ยวขวาเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณนะคะ พี่น้อง ฉีดแล้วแล้ว ได้ออกมาสังเกตอาการ เจ้าหน้าที่เพิ่นบอกว่า 30 นาที สู้ๆ พี่น้อง ถ้าเบิ่งอาการ เสียงคือเปลี่ยนบัดนี้
ให้ทุกท่านเข้าไปดู
พี่น้องครบแล้ว
นะคะในแอปพลิเคชันหมอพร้อม LINE Official หมอพร้อมนะคะ ใครไม่มีก็ต้องกลับไปโหลดด้วยตนเองนะคะ เพื่อที่จะขึ้นประวัตินะครับ การฉีดและการนัดหมายฉีดเข็มที่ 2 นะครับ ข้อมูลที่ระบบหลังจากนี้ประมาณ 1-2 ชั่วโมงนะคะ ทุกท่านสามารถ
มีอาการผิดปกติอะไรไหมครับ
ไม่มีค่ะ ค่ะ
ไปสังเกตอาการที่บ้านก่อนนะครับ ถ้ามีไข้ปวดหัวกินพาราได้เม็ดเดียวก็พอ
ขอบคุณนะคะ ครบแล้วก็ให้อันนี้มาคืออะไรไม่รู้ ครบ 30 นาทีแล้ว เดี๋ยวเรารอเพื่อนเรา เย่เราได้ออกมาแล้ว เราครบ 30 นาทีแล้วเด้อ ไปสังเกตอาการตัวเองอยู่เฮือนวันนี้เพิ่นว่า กะ ขอให้พระคุ้มครอง ออกนะ นี่ ถ่ายดิ พี่น้อง หนึ่ง สอง สาม พี่น้อง เฮาได้ออกมาแล้ว ขอให้ผ่านไปได้ด้วยดี สู้ๆ หิวข้าวมากินข้าวกันนี่ เย้ พี่น้อง โรงพยาบาลกรุงเทพฯ เด้อ นี่พี่น้อง พี่พัดกับพี่สอนย่างไปก่อนแล้ว เฮาสิขึ้น เฮาสิไปขี่รถ เฮาสิเมือบัดแล้วบัดนี้ ตอนนี้จัก 9 โมงครึ่ง เบิ่งอาการ 30 นาที ฉีด 8 โมงครึ่ง แล้วก็มานั่งเบิ่งอาการอีก 30 นาที บ่มีอีหยัง นัดอีกเทื่อก็ประมาณวันที่ 26 กรกฎาคม เฮาสิเมือแล้วบัดนี้พี่น้อง ขึ้นค่ะ อุ้ย ขึ้น นั่งข้างหน้า อึ๊บ หิวข้าว
หาอะไรกินก่อนก็ได้
เดี๋ยวไปบ้านก่อน เดี๋ยวถึงบ้านก่อน
พี่ต้องไปนู่นอีกนะ
อ๋อ พี่พัด
ไม่ใช่ ไปเอายาให้คุณหลุย
ที่ไหน
เซนต์หลุยส์ แถวสาทร
คือยัง อ๋อ พี่พัดจะไปเซนต์หลุยส์ก่อนใช่ไหม
ใช่ แล้วก็ไปส่งเขามา
ดีจังเลย
ดีจังเลย จะได้ชิล
วันนี้ชิลเลย
ไม่เป็นไร วันนี้เจ๊บอกไม่ต้อง ถ้าจะเดินตัวถ่ายก็ดูเหมือนจะเกรงใจเขา แต่ละคน
ใช่เขาบอกว่า
เหมือนแบบ
ถ้าไม่จำเป็นอย่าขยับไง
เขาบอก
ถึงบ้านแล้วกะ ประมาณนี้แหละพี่น้อง พ้อกันอีกวันที่ 26 เออ ไปอีกเทื่อ เทื่อสอง เข็มสองกะเอาไว้ส่ำนี้แหละพี่น้อง อาการกะสิเริ่มเมื่อยๆ เริ่มแบบเข่งๆ แหละ ขอบคุณที่เข้ามาเบิ่ง ขอบคุณที่เข้ามาติดตาม ขอบคุณภาษาไทย ขอบใจภาษาลาวไปแล้ว คนไสนี่ คนไส
สะหวันนะเขต
คนสะหวันนะเขต ติดตามแหน่เด้อ ช่องใด <laughs> ไปแล้ว